วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
วัน วิสาขบูชา ในวันที่ 11 เดือนพฤษภาคม 2568 ปีนี้ วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่คล้ายวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็อีก สถานการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งก็คือเป็น วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานคือสิ้นพระชนม์ ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6เรามาร่วมกันบำเพ็ญ เพื่อที่จะรำลึกนึกถึง พระพุทธเจ้าในวันวิสาขบูชานี้ท่านที่อยู่ณสถานที่แห่งใด ใกล้วัดในหมู่บ้านใด ก็ขอเจริญพรเชิญชวนไปร่วมกันประกอบพิธีตั้งแต่ภาคเช้า ด้วยการทำบุญตักบาตรฟังธรรม ในช่วงเย็นก็พิธีการฟังธรรมแล้วก็ร่วมกันประกอบพิธีเวียนเทียนเพื่อรำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์วันสำคัญวันนี้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาขอเจริญพรกับทุกท่านทุกคน
ทรงตั้งจิตอธิษฐานตราบใด ยังไม่บรรลุธรรม พระสัพพัญญุตญาณแม้เลือดและเนื้อในกายเหือดแห้งหายไปจะไม่ลุกจากบัลลังก์
มัชฌิมาปฏิปทา ท่านทำใจหยุดนิ่ง ดำดิ่งสู่กลางของกลาง ได้ตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วิสาขบูชาเป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสาขบูชา เป็นวันปรินิพพาน ดวงจันทร์นำความสว่างเจิดจ้าในท้องนภา องค์พระศาสดา ส่องธรรมสว่างกลางใจ ก่อนจะปรินิพพานท่านทรง ประทานปัจฉิมโอวาท วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน